ท่านนิรุตครับ Nirutti Suttinon ครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา และสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับ ผมนายนิรุตติ สุทธินนท์ สมาชิกวุฒิสภาลำดับที่ 071 กราบขอบพระคุณท่านประธาน ที่ให้ผมร่วมอภิปราย แล้วก็ขอขอบคุณทางคณะตัวแทน ของทางกสทช.นะครับแล้วก็กบต.ทุกท่านด้วยนะครับ ท่านประธานครับ จากที่ผมได้ดูในรูปเล่ม รายงานทั้งสองเล่มแล้วเนี่ย พร้อมทั้งฟังรายงานจากคณะกรรมการนะครับ ตัวแทนที่ได้เข้ามาชี้แจง ผมเชื่อนะครับว่า หน่วยงานต่างๆเหล่านี้นั้นได้พยายามทำงานอย่างเต็มที่แล้ว นะครับ เพียงแต่ว่า กสทช.นั้นหน่วยงานเดียวไม่สามารถเลยครับ ที่จะทำงานได้เบ็ดเสร็จทุกอย่าง ด้วยทางกายภาพด้วยบริบทที่เป็นอยู่นะครับยากครับ นะจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง ประสานงานกับหน่วยงานต่างๆที่รับผิดชอบ นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมีข้อเสนอแนะในลำดับต่อไป ผมต้องขอชื่นชมครับกับผลดำเนินการและการจัดทำรายงานผลการปฏิบัติงานของกสทช.และของคณะกรรมการติดตาม และประเมินผลการปฏิบัติงานของกปต.ที่ได้แยกการติดตามประเมินผลของกสทช.ออกมาเป็น3เสานะครับนี่เขาเรียกว่า3แท่ง หนึ่งเนี่ยคือการปฏิบัติงานของคณะกรรมการ กสทช.แท่งที่2เนี่ย จะเป็นสำนักงาน กสทช.แท่งที่3เนี่ยก็จะเป็นเลขาธิการ กสทช.เราจะเห็นนะครับว่าถึงการปฏิบัติงานในบริบทต่างๆเหล่านี้ที่จัดทำขึ้นมาเนี่ยมันจะครอบคลุม นะครับ ทั้งในด้านกิจการการกระจายเสียง กิจการด้านโทรทัศน์ ด้านกิจการโทรคมนาคม ด้านการคุ้มครองผู้บริโภค รวมถึงด้านการส่งเสริมสิทธิ เสรีภาพของประชาชน แต่ทั้งนี้นั้น ผมก็อยากจะกราบเรียนครับว่า อยากจะฝากท่านประธานไปยังกสทช.และกปต.ที่อยากจะมีข้อเสนอแนะใน 2-3 ประเด็นดังนี้นะครับ หนึ่งเนี่ย ในเรื่องของการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือที่เราเรียกว่าที่กังวลกันทุกวันนี้นะครับอย่างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ด้วยกลลวงต่างๆ ที่มิจฉาชีพมาในรูปแบบของออนไลน์ ซึ่งจากรายงานผลการปฏิบัติงานในเล่มนี้เนี่ย และติดตามข่าวมาอย่างต่อเนื่องผมก็ต้องขอชื่นชมนะครับ ของการทำงานของกสทช.ในฐานะหน่วยงานที่กำกับดูแล มุ่งมั่นตั้งใจ นะครับที่เร่งปราบปรามสกัดกั้นพวกมิจฉาชีพ โดยบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับ ความผิดทางเทคโนโลยี มาอย่างต่อเนื่อง อย่างล่าสุดนะครับที่จังหวัดระนองที่บ้านผม การปราบปรามเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับซึ่งเป็น แนวชายแดนที่ติดต่อ ระหว่างประเทศเมียนมาและก็ ทางจังหวัดระนอง ซึ่งก็ต้อง ใช้นะครับการบูรณาการประสานงานกับหน่วยงานในพื้นที่ ขยายผลการจับกุม โดยที่เราใช้เครื่องมือพิเศษ ที่เขาเรียกว่า Spectrum Analyzer นะครับ ไปตรวจวิเคราะห์ หาแหล่งกระจายสัญญาณ แหล่งติดตั้งกล่องบรรจุซิมที่เขาเรียกว่าซิมบล็อกนะครับซึ่งซิมบล็อกนี้มันจะเป็นซิมผีฮะ ที่พบการลักลอบแล้วก็ติดตั้งไปกับ ในสถานีวิทยุ นะครับหรือวิทยุโทรคมนาคม เถื่อนนะครับที่กระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์เคลื่อนที่ แล้วไปสนับสนุนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามไปยังเกาะสอง เกาะสนหรือว่าเกาะคู่ครับ ซึ่งเกาะสนเนี่ยก็เป็นบ่อนคาสิโนเกาะคู่เนี่ยก็คือเป็นบ่อนคาสิโน ในพื้นที่ของพม่าแต่ติดกับจังหวัดระนอง นะครับ ซึ่งก็ทำให้หลอกลวงพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยซึ่งเป็นปัญหาที่ควรแก้ไขเป็นวาระแห่งชาติ ครับท่านประธาน ประเด็นที่สองเนี่ยที่ผมติดตามข่าวเมื่อเร็วๆนี้เนี่ย นะครับกสทช.เนี่ยได้เปิดตัวแพลตฟอร์ม ที่เรียกว่า Traffy Fondue หรือชื่อภาษาไทยเนี่ย เรียกว่า ท่านพี่ฟ้องดู นะครับเพื่อใช้แจ้งปัญหา ในด้านของกิจการโทรทัศน์ กิจการโทรคมนาคม รวมถึงปัญหาของสายสัญญาณสื่อสารให้แก่ประชาชน คืออย่างนี้ครับแพลตฟอร์มนี้ดีนะฮะ แต่ผมมีข้อเสนอแนะอย่างนี้ครับอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่ว่า กสทช.เนี่ยทำงานหน่วยงานเดียวเนี่ย โอกาสที่จะทำให้ประสบความสำเร็จด้วยบริบท ทางกายภาพเนี่ยผมว่าเป็นไปได้ยากมากที่สุด นะครับ โดยเฉพาะติดเรื่องข้อกำหนดทางด้านกฎหมาย นะครับซึ่งเรายังไม่ได้แก้ให้เขาเอื้อประโยชน์ในการที่เขาสามารถทำงานเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ได้ในชนิดว่า one stop service ผมถึงอยากเรียนอย่างนี้ครับว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่ว่าจะเป็น กระทรวงดิจิทัลนะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติธนาคารแห่งประเทศไทย ผู้แทนของผู้ประกอบการทางด้าน โทรคมนาคม ซึ่งฝ่ายต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีอำนาจบังคับใช้กฎหมายนะครับที่จะสามารถปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ ผมอยากให้สร้าง ศูนย์บัญชาการที่เรียกว่า One Stop Service ครับท่านประธาน ซึ่งเป็นศูนย์สำหรับรับแจ้งผู้ตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ซึ่งถ้าพี่น้องประชาชนเนี่ย ตกเป็นเหยื่อเนี่ย เขาสามารถที่จะแจ้งหน่วยงานนี้ นะครับซึ่งเป็น โทรสายด่วนซึ่งเป็นอำนาจของกสทช.ผมอยากให้กสทช.เป็นแม่งาน นะครับเพื่อ ระงับยับยั้งการถ่ายโอนเงินของมิจฉาชีพ หรือการจับสัญญาณตำแหน่งที่ตั้งของมิจฉาชีพออนไลน์เหล่านี้ เพื่อแก้ปัญหากับพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงที พอมาพูดมาถึงตรงจุดนี้นะครับอย่างที่ ได้กล่าวมาแล้วเนี่ย คือ กสทช.เนี่ย มีหลายท่านนะครับอย่างที่เรียนกันทราบว่า 70% นะยังไม่ทราบเลยว่ากสทช.นี่ทำอะไร นะฮะ ประชาชนหลายคนฟังแต่ก็ไม่ทราบครับว่าจริงๆนี่คือหน้าที่บทบาทเนี่ยมีอำนาจเกี่ยวกับอะไรบ้าง ผมว่าถ้าเราจะตั้งเป็น one stop service แล้วเนี่ย เราน่าจะสร้างการรับรู้ใหม่ไปเลยดีไหมครับ ก็คือให้เปลี่ยนชื่อไปเลยฮะ นะครับกสทช.เนี่ยนะครับ ผลักดันให้เปลี่ยนชื่อเป็นสำนักงานดิจิทัล นะครับที่จะเป็นองค์กรกำกับ ขอเวลาอีกสัก1 นาทีนะครับท่าน ดูแลเพื่อพัฒนากิจการสื่อสารและเทคโนโลยีเพื่อประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนผมว่าน่า จะเข้าท่ากว่านะครับท่าน ประธาน ประเด็นที่3เนี่ยอย่างที่ทราบกันนะครับว่าเป็นปัญหาภายในองค์กร คือมาถึงตรงนี้เนี่ยผมอยากให้ ให้เห็นถึงประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นหลัก นะครับ แล้วในส่วนของกสทช.นี่เป็นองค์กรที่ใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นปัญหาภายในองค์กรเนี่ยมันย่อมมีผลกระทบของพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ย ลำดับเหตุการณ์ในเล่ม รายงานผลหน้า 218 ถึง 221 เนี่ย ที่ไม่สามารถแต่งตั้งเลขาธิการกสทช.เนี่ยว่างเว้นมา มากกว่า 3 ปีเนี่ยนะครับ อันเกิดมาจากความไม่ลงรอยของกรรมการ ที่ไม่คำนึงถึงประโยชน์และการแก้ปัญหาที่สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ย ผมว่าตรงนี้ ผมอยากจะฝากประเด็นนี้นะครับ ผ่านไปทางท่านประธานไปยังกสทช.และกปต.เพื่อตอบ คำถามให้กับพี่น้องประชาชนด้วยกราบขอบพระคุณครับ